ครับร้าน
เหมือนเป็นนัดกันไปตรงนั้นเลย
ไม่มีเลยร้านนวดนี้ไม่เคยมีแต่นักธุรกิจนายตำรวจซาวน่าเพื่อผ่อนคลาย
อืม
เออแต่วันนั้นอะมีมาได้ยังไงผมยังไม่รู้ไง
เออฟังจากที่เล่าเหมือนเป็นวันนัดรวมดาวยังไงไม่รู้
อืม เออ พี่ผมก็ยังงงอยู่ แล้วมันบอกว่าผมนัดไปเจ้าของก็จะให้ผมนัดเหรอ
อืม
ใช่ไหม มันมากันเองแล้วมันบอกผมนัด
เขา
มันไม่ใช่อ่ะ
โทรถามผม
ผมเอาแค่นี้ขอหลักฐานที่ว่าผมนัดบอกว่าผมโทรหาเขาเอาหลักฐานมาเลยเอาหลักฐานมายืนกันเลยเนี่ยผมมีหลักฐานเนี่ยผมก็มีหลักฐานว่าเขาโทรหาผม แต่เขาอะหลักฐานหรือว่าพูดปากเปล่าผมก็พูดได้
โป้ครับทั้งหมดทั้งมวล
ของเจ้าของใหญ่โตเลยลอยฟ้าเลยเจ้าของใครๆก็รู้จักอยู่แล้ว
เป็นนักธุรกิจ นักการเมือง
อันนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลมากกว่าสายสีดำสีเทา
อืม ต้นตอของปัญหาที่เราไปตีกับเขาเนี่ยเกิดจากอะไรอะคะ
อันนี้ต้องถาม
เกิด วันที่ผมไปปลุกเหมือนร่วม ทำบุญปลุกเสกพระครับผมเจอกับฝั่งเขา แล้วทีเนี้ยก็ไม่มีปากเสียงอะไรกันนะเขาเดินมาคนเห็นเป็นร้อยนะเขาเดินมาขายพระผมแต่ผมบอกว่าตอนนั้นผมไลฟ์สดอยู่ด้วย เขาเดินมาขายพระผมผมบอกผมได้ครบแล้วผมไม่เอา อีกวันหนึ่งเนี่ย ผมกำลังจะไลฟ์สดประมูลพระ เขาโทรเข้ามาอันนี้ก็มีหลักฐานนะเขาโทรเข้ามา ผมไม่ได้รับ3สายไม่รับปุ๊บเพราะกำลังจะประมูลพระ ทีนี้ผมก็เลยพิมพ์ไปว่ามีอะไรพิมพ์มา เขาโทรมาอีกผมก็ไม่รับ เขาบอกมึงโทรกลับมาแล้วกันกูจะคุยด้วยอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้ก็ ผมโทรกลับไปเขาก็เหมือนแบบว่าเอ้ยเย็ดแม่เมื่อวานนะอะไรอย่างเงี้ยคือหาเรื่องอะไรหาเรื่องกันแบบว่า พูดเหมือนจะให้ผมไป มึงกับกูตัวตัวไปเลยจะได้จบอะไรเงี้ย ผมบอกกูรำคาญมึงขี้เกียจคุยตัดสายไปเขาก็พิมพ์มา
เอาแชทให้เขาดูเลยเราเปิดหลักฐานเราไม่พูดลอยๆ
แชทก็ยังอยู่
คือเราไม่ถูกกันอยู่แล้วหรือว่าเรามีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหมคะ
คือเขามีปัญหา
ต้องเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาเนี่ยคนชื่อตั้งกับคนชื่อจี้เนี่ยเคยมีคนพามาฝากผมเพราะ ไปทะเลาะกับพี่ชายที่เขาเลี้ยงมาจะมีการยิงกันซึ่งมาขอให้ผมช่วยให้จัดการตัวให้เขาเมื่อปีที่แล้วผมก็ช่วยไปว่าบอกว่าเฮ้ยมึงอย่ายิงกันเลยนะอะไรนะ ผมก็ช่วยเด็กที่ชื่อตั้งนี้ไป เขาก็เบ้นมาดีตลอดเบ้นมาดีตลอดจนวันเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นว่ามันเป็นอย่างนี้ ครับ
คือเขาไม่พอใจที่เราไม่ไปซื้อพระเขาหรอหรือว่า
มันมีอีกหลายเหตุการณ์นะ
ผมไม่ทราบมันมีหลายเหตุการณ์คือผมกับเขาคือผมไม่คุยกับเขามานานแล้ว
เรื่องคนชื่อตัวลูกพี่เขาที่เป็นลูกผู้มีอิทธิพลเนี่ย ก็เขาก็ปั่นให้ยิงกับน้องชายผม
ทะเลาะกันให้ทะเลาะกันเหมือนแบบพูดให้เสี้ยมทางนี้ทีทางนี้ทีอะไรเงี้ย
คือมีปัญหามากันก่อนอยู่แล้วเป็นเรื่องส่วนตัวอะไร
เนี่ย ก็อันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวเขาครับแต่เนี่ย
ใช่ เนี่ยที่พิมพ์มา
ให้สื่อดูเลย
พี่เอกยิ้มดิยิ้มยิ้มหน่อยพี่เอกยิ้มหน่อย
ใครมีใครคนหนึ่งเอามาคนหนึ่งขออีกคนหนึ่ง
เพราะว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูขอใส่ว่าก่อนนะเพราะว่าหนูจะได้รู้ว่า
เสี่ยโป้ยังยืนยันเหมือนเดิมไหมครับว่าไม่ได้ยิงเขาไม่ได้ทำ เราไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ผมขอแค่ความเป็นธรรมอย่างเดียว ผมเชื่อว่ากฎหมาย
เรายืนยันไหมครับเดี๋ยวขอนอกก่อน
คำพูด คำพูดคนทำให้โดนล็อกแชร์มือได้ก็ไม่รู้จะอะไรแล้วแค่เป็นเพราะผมเป็นคนดัง
ระวังครับระวังนะครับระวังนะครับ
ไม่มีความยุติธรรมแน่นอนครับ
เราคิดว่าเรา
ผมฝั่งตรงข้ามมีเป็นเจ้าของบ่อน ลอยฟ้า ฝั่งตรงข้ามเป็นเจ้าของบ่อนลอยฟ้าแล้วเป็นลูกผู้มีอิทธิพลใหญ่กว่าผมใหญ่มากครับผม
เราเป็นหุ้นส่วนร้านนวดจริงไหม
ไม่จริงครับ
ตอนนี้เราจะประกันตัวสู้คดีไหม
ผมประกันตัวแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไหม ครับ
อยากฝากบอก